สวยมาก
สวัสดีค่ะ
ข้างในสวยมาก นี่ไง
วันนี้อยู่ร้านหมูกระทะนะคะ
โอ๊ยถ่ายรูปเป็นคนสวยหน่อย
สวยไหม ชุด
ค่ะวันนี้มาร้านหมูกระทะค่ะ
อ๋อไลฟ์สดใช่ไหม เนี่ย
วิดีโอ4 นาที
ถ่ายให้น้องเขาน้องเมย์ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะเนี่ย
ขออะไรก็ได้
หนูบอกหนูจะมาหนูขอ3 วัน หนูจะกลับมา
หมูกระทะข้างทางอร่อยมากน้ำจิ้มของเด็ดรสเด็ดมาก
ฉันส่งเคสไปฉันกะว่า
เด็ดเด็ดอร่อยแซ่บ แซ่บถึงทรวง
ไปถ่าย เขาไปที่ตึก
อันนี้นะคะสาวๆนี่สาวๆสาวขิง สาวอะไรแนะนำตัวนี้หน่อยสิคะสาวเสื้อสาวผิวเข้ม
สาวใต้ค่ะ
สาวใต้ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือแม่ใหญ่ของเรานะคะ สวยไหมสวยไหม นี่เจ้าของช่องนะคะ เจ้าของช่อง นะคะจิกกล้องแม่แกรนดี้เงือกน้อยนะคะ นี่นะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่องน้องใหม่นะคะ สายทิพย์นะคะทีมงานเงือกน้อย
ใส่แบบกางเกงแบบออกกำลังกายแบบรัดตูด
นะคะ
ไม่นะเขาไม่ทำแต่ว่า ศพเขาไม่ไหว